ทำแป้งต๊อกโบกีไว้กินกันค่ะ สูตรนี้ทำง่ายแป้งเหนียวนุ่มหนึบอร่อยมากๆเลย แล้วก็เก็บได้นานด้วยไปทำกัน แป้งมันสำปะหลัง 15 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้า 15 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยเกลือ 3 กรัม น้ำร้อนจัดๆเดือดๆ 300 ml แบ่งใส่ไปเรื่อยแล้วก็คนให้เข้ากันไปเรื่อยนะคะ ใช้ไม้พายคนให้เข้ากันดีก่อนนะ ถ้าแป้งของเราหายร้อนแล้วก็ใช้มือนวดได้เลยนะคะ แล้วก็นวดให้เข้ากันจนเนื้อแป้งเขาเนี่ยเนียนเข้ากันดีจนเป็นก้อนเดียวกันเลยนะคะ ไม่มีแยกชั้นออกมาเลยนะ จากนั้นใส่น้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็นวดให้เข้ากันจนกว่าน้ำมันพืชเนี่ยจะซึมเข้าไปในตัวเนื้อแป้งเลยนะคะ น้ำมันพืชซึมเข้าไปในแป้งหมดแล้วเป็นอันใช้ได้ค่ะ ไปเตรียมขึ้นรูปกันเลยค่ะ แป้งสำหรับโรยเนี่ยจะโรยหรือไม่โรยก็ได้นะคะ แป้งต๊อกสูตรนี้ไม่ติดมือไม่ติดพื้นค่ะ แล้วก็ตัดเป็นชิ้นเหมือนของเบลเลยนะคะ หลังจากนั้นก็นำมานวดทีละชิ้นค่ะ ยืดออกแบบนี้นะคะ ความใหญ่ความเล็กความสั้นความยาวเนี่ยก็แล้วแต่เราเลยนะคะว่าชอบประมาณไหน แล้วก็ตัดเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ ไปเตรียมต้มกันเลยนะคะ น้ำสำหรับต้มให้ตั้งไว้ให้เดือดๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็ใส่แป้งต๊อกลงไปต้มได้เลยค่ะ เราจะต้มทั้งหมด 6 นาทีนะคะ 3 นาทีแรกเนี่ยเนื้อแป้งเขาจะลอยฟูขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ต้มต่อไปอีก 3 นาทีนะคะ ครบ 6 นาทีแล้วก็ตักขึ้นน็อกน้ำเย็นทันทีค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมกินแล้ว ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันสูตรอยู่ในคอมเมนต์นะคะ